รับงานอีเวนต์ไว้ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยคือหมายส่งมาแล้วนะเป็นชื่อบอยปกรณ์นะคะ
อ่า
ออกงานคู่กับน้องมิ้นท์ชลิดาแต่ปรากฏว่าพอวันจริงเนี่ย
อ่า ไม่ได้ไป
กลายเป็นน้องพอสลันนั่นเองนะคะ ก็เลยเหมือนแบบเขาก็
มีหรือเปล่า
เออวงในเขาเมาส์กันว่านี่ยิ่งกว่านี้นะเขาเมาส์กันว่าพี่บอยเนี่ยโดนปลดจากงาน
โอ้เหรอ
โดนปลดจากงานอีเวนต์เพราะว่าเพราะว่าข่าวข่าวนั้นนั่นเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โปรดหรอก เนาะ
เออซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็เลยไปฟังคำอธิบายของพี่บอยแล้วกันว่าทำไมวันนั้นถึงแบบติดอะไรทำไมถึงไม่ได้ไป
อ่าถึงไม่ได้ไปงานนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราดูทั้งสามฟุตนี้นะคะแต่ต้องขอขอบคุณหมอเสงเลยนะคะวันนี้ก็รับลาไปก่อนเดี๋ยวรายการต่อไปนะคะเจอกับรายการเช้าสายบันเทิงนั่นเองนะคะวันนี้น้องปุ๋ยเห็นแวบๆปุ๋ยนี้มาหรือเปล่านะคะ
จ้ะ อ่ะ ใช่แล้วนะคะ อ๋อ วันนี้เราสองคนไปแล้วเนาะ
อ่ะ ใช่เจอใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคนดังแล้วก็แบบ ทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเราว่ายังไง
อ๋อ ก็เพิ่งเจอสัมภาษณ์ไปในบวงสรวงลูกทาสเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรครับ ผมว่าเขาไม่ได้สัมภาษณ์แบบนั้นหรอก เออเออผมเองก็ได้อ่านบ้างอ่านมาแล้วอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ไม่ได้มีคำที่เป็นแบบอะไรแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
หลังจากที่เราได้อ่านข่าวหรือมีนักข่าวไปถาม เราได้ไปเคลียร์กับน้องเดือนไหมครับว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้สัมภาษณ์แบบนั้น
อืม ก็ก็มีถามครับก็ถามแต่ก็จริง ๆ แล้วไม่มีไม่มีอะไรที่แบบสัมภาษณ์แบบอะไรแบบนั้นแน่นอนนะฮะ
อืมอืมแต่เหมือนแบบว่าในในบทสัมภาษณ์ที่ออกมามันก็มีคำว่าแฟนเก็บอะไรอย่างเงี้ยที่แบบน้อง
อืม อืมผมว่าเขาพูดเล่นมากกว่า อาจจะแบบโดนแซวๆจนแบบพูดออกมาให้มันแบบเป็นเรื่องตลกมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้เรายังเรากับเขายังคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นเพื่อนกันครับ ไม่ได้มีอะไรแบบเกินเลยไปกว่านั้นนะครับ
ยังคงยืนยันสถานะกับเดือนว่าเป็นแค่เพื่อน
ครับเป็นแค่เพื่อนครับ
อ่ะแล้วเขายังบอกอีกว่าเหมือนแบบ เราแบบพอดังแล้วเราก็แยกโอตัวออกจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเราว่าไง
ดังและแยกวง
เอ่อถ้าแยกเนี่ยคงไม่มีข่าวจนถึงทุกวันนี้หรอก
อืม
<laughs> ก็คงก็คงแบบไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาแบบนานขนาดนี้อะไรเงี้ย
เรา
อืม
ครับ
ไม่ได้มีเกาเหลากับเดือนแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้
อืมไม่เคยมีเกาเหลากันนะ
อ่า
เขา
feel ที่เขาพูดนี่คือแบบน้อยใจหรือเปล่าเคนหรือว่ายังไง
อืมผมว่าไม่น่าจะใช่นะ อาจจะเป็นแบบพูดแบบขำๆมากกว่า เพราะว่าไม่น่าจะแบบมีอะไรฮะ
แล้วกลัวเขาจะน้อยใจบ้างไหมครับเพราะว่าข่าวมันออกมาอย่างนี้ตลอด
อืมผมว่าถ้าน้อยใจก็คงน้อยใจไปนานแล้ว <laughs> ก็คงไม่มีอะไรครับ
ใช่ครับ เรามีได้แบบไปสัญญงสัญญาหรือว่าอะไรถึงเขาถึงออกมาพูดอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ไม่เลยครับ ผมว่าอืมเขาไม่ได้พูดอะไรที่มันเสียหายแน่นอนครับ
หรือว่าเขาไม่พอใจกับสถานะ
อืมผมว่าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วครับ
อืม
ต้องไปตกลงหรือปรับความเข้าใจกับเขาใหม่ไหมคะกับการ
อืมไม่เลยครับ ผมว่าเขาก็โตแล้วเขาน่าจะรู้ว่าแบบอืมอะไรสัมภาษณ์อะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบ เรื่องที่มันเป็นข่าวมาตอนนี้เลยฮะ
เราไปคุยตำหนิหรือว่ายังไงคะเจ
โอ้ไม่เลยครับไม่เลยครับ ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ ผมว่าผมผมเองก็รู้ว่าแบบเออทุกอย่างมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยใครๆก็รู้แต่แค่แบบเออมันแค่แบบมีข่าวออกมา ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่เข้าใจผิดก็ได้อะไรเงี้ยครับ
หลังจากนี้ไปเรามีการจะแบบปรับเหมือนปรับการพูดคุยกับเขาวางสถานะกันใหม่อะไรแบบนี้ไหมครับ
อืม ก็ไม่นะครับ จริงๆผมก็สัมภาษณ์เรื่องเดือนเนี่ยมาประมาณสองปีแล้วก็เริ่มแบบเบื่อแล้วอะไรเงี้ย ก็ อยากบอกว่าก็เป็นเพื่อนแล้วกันก็แบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
อืมพอได้ยินข่าวที่น้องเขาออกมาพูดนี่เราตกใจไหม
ก็ไม่ตกใจครับผมว่าผมก็ได้ได้ดูแล้วแล้วก็เหมือนเราก็ได้แบบได้คุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวหรือเป็นอะไรที่เป็นมาโจมตีกันอย่างที่ข่าวแบบออกมาอะไรเงี้ย
พอมีข่าวออกมาเรื่อยๆเงี้ยการสถานะความเป็นเพื่อนเรามันจะแบบผลกระทบไหม
ก็ไม่ครับก็ไม่ครับยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ยังเป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับ
อืม
จะทำตัวให้เหมือนแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือเพื่อนก็แบบทำตัวชัดเจน
ตอนนี้ก็ชัดเจนนะว่าเป็นเพื่อน
อ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นออกอีเวนต์ทำอะไรยังไง
<laughs> นี่ก็
เห็นว่าละคร
นี่ก็ต้องขอคิวกองถ่ายมาครับก็ เราก็เร่งเร่งปิดกล้องลูกทาสด้วยเพื่อที่จะให้ออนทันต้นปีไหนจะตัดต่อแบบใส่เอฟเฟกต์อะไรอีกก็ ก็ต้องใช้เวลาครับ
ตอนนี้มีละครอยู่กี่เรื่องอะเพลงใน
สองเรื่องครับสองเรื่องมีลูกทาสที่กำลังจะเสร็จแล้วก็ มีดาวเคียงเดือนที่ถ่ายไปได้เกือบน่าจะสักสามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ลูกค้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ลูกทาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ <laughs> จะจบแล้วครับ
ก็เหลือ เก็บรายละเอียดแล้วครับ
ใช่เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับ
อ่ะปีใหม่ค่ะจะมีการถ่ายคลิปของซิกแพคโชว์ไหมคะ
<laughs> คงเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันขอดู
ต่อมาไหมเอ่ย
<laughs> ก็ก็มี
เพราะเราก็กล้ามกล้ามต้องมาละ
ก็มีเหมือนกันนะครับก็ อยากให้ทุกคน ดูละครก่อนแล้วกันถ้าแบบ feedback เป็นยังไงค่อยว่ากันอีกที
จะตามรุ่นพี่ไหมคะพี่วีอย่างนี้เขาเพิ่งถ่ายไปแบกตีเดียว
โอ้พี่ พี่เวียถ่ายเยอะมากนะ
ก็ ก็แปลว่ามีนิตยสารที่มาติดต่อเราถ่ายอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
<laughs> ครับ ครับมีครับผมแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ได้ดูละครกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมขอตัดสินใจอีกทีนึง
เออแต่ว่า
แสดงว่ามีเข้ามาค่อนข้างเยอะ
มีเข้ามาแต่ยังไม่ได้เลือกเนาะ
ใช่ก็ก็มีมาถามถาม
รอราคาอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้แบบเกี่ยวกับเรื่องราคาอยากแบบ เราอยากเอาใช่อยากให้มันถ้าออกมา <laughs> ถ้าออกมาอยากให้แบบมันดีดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมหือจะแบบหวือหวาขนาดไหนคะถ้าสมมติว่าเราตกลงถ่าย
<laughs> ก็คงไม่
เอาแบบพี่เวียอะไรมา
<laughs> ก็คงไม่ขนาดนั้นครับผมอาจจะแบบแค่แค่เป็นแบบเออเซ็กซี่ที่เบาๆอะไรเงี้ยครับแต่แบบไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เออ
ไม่รอถ่ายถ่ายก่อนว่าเดี๋ยวพอละครออนเพราะเราถอดเสื้อทั้งเรื่องเลยคนดูที่เอ็นก่อน
ก็ เออถ้าผมถ้าถ่ายจริงๆเนี่ยก็อยากให้ดีกว่าในละครเพราะว่า ในละครบางทีบางช่วงเราก็มีเวลาเล่นบ้างไม่มีเวลาเล่นบ้างอะไรเงี้ยก็ถ้าจะถ่ายจริงๆก็อยากให้มันดีดีดีกว่านั้นนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าอยาก
<laughs> อาจจะใช่ใช่
เอาเป็นว่าถ้าอยากเห็นกล้ามเคนก็ไปดูละครก่อน
ดูละครก่อนถ้า feedback ดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้เห็นกันครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หมีเกาหลี
สวัสดีครับ
안녕하세요
เอ่อพูดไม่เป็นอ่ะ
안녕하세요 감사합니
อังสมิดา
다 อ่า
เนี่ย
ผมชื่อไม่ใช่
<laughs> บอกชีวิตมันฝรั่งเศสละ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้โอ้โห เห็นพี่หมีมาเป็นเชฟด้วย
ใช่ก็ได้ไปผัดบิบิมบับนะ
เอาใหม่เนี่ย
บิบิมบับ
อ่าปรับปรับปรับ
บิบิมบับ ผัดอาหารเกาหลี
นี่เวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเราจะได้เห็นเนาะ
ใช่แนจะกึมทำใช่ไหม
อ่า
เขาเคยทำหรือเปล่าอ่ะ น่าจะเคยน่าจะเคยเหมือนแบบเป็นอาหารเด่นของชาติเขาอะไรเงี้ย
ใช่นะคะแต่ว่าวันนี้ก็มาโอ้โหมีหนุ่มแบบเขาเรียกอะไรมีคนเกาาหลีมาเพียบเลย
ใช่ใช่ก็ ผมพูดเกาหลีไม่ค่อยเป็น
ค่ะ
ก็แบบได้แต่ยิ้มทักทายตามภาษาคนไทยอะไรอย่างนี้
ค่ะแต่ว่าเร็วๆนี้จะไปเกาหลีนี่คะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมีไปเกาหลีประมาณเดือนหน้าครับ
ไป ทำงาน
ใช่ครับไม่ได้ไปเที่ยวฮะ
จะด้วยนิดนึงดีไหมคะกับกิจกรรม
<laughs>
Make My Own
ดีครับดีก็เหมือนว่า เหมือนเราก็แบบอาหารไทยเราก็ดังนะก็แพร่ไปต่างประเทศคราวนี้แล้วก็รับ อาหารของต่างประเทศเข้ามาบ้างเหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายฮะ
นี่นะ
ใช่สู้ไม่ได้เลย
ได้ได้ นี่
เขาแบบสไตล์กิมจิมาก
แล้วเราสไตล์อะไรคะ
เออไทยๆนะ ครับ
ค่ะวันนี้ไม่มีอะไรถามหรอก
เออไม่มีอะไรถาม
ไม่ก็อัปเดตผลงาน
อัปเดตอัปเดตก็นี่ไงมางาน
แฟนๆก็จะได้ดูพี่มาตลอดไง
ใช่ใช่ใช่ก็ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่
เอาไม่สบายเหรอคะปวดท้อง
ใช่ใช่ท้องเสียมาหลายวันแล้ว
มาเหรอ
ก็ถ่ายถ่ายหนังอยู่ที่บอกไปครับ
พอแง้มได้เพิ่มจากวันนั้นไหมคะนิดนึง เล่นกับใคร
อ่า
ใครกำกับ
เป็นคนที่ใกล้ตัวนี่แหละวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกัน อ่าลองคิดดูลองคิดดู
ต้องลองดูเอากำกับเองแล้วล่ะคะ
ใช่ อ๋อไม่ไม่ได้กำกับเอง
ค่ะ
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าใครกำกับฮะ
เออ ตอบไป
นี่เห็นไหมเขาจ้องไงเขาจ้องเขาบอกให้
หลุดไม่ได้หลุดไม่ได้
อืม
เอางี้ดีกว่าเรื่องของเราดีกว่าหลังจากที่ถ่ายเซ็กซี่เป็นคนดีเป็นแผงสามคนมาแล้วจะมีแบบเดี่ยวบ้างไหมคะ
อ๋อ ไม่แน่อาจจะรอ summer ปีหน้าอะไรเงี้ยนะเออไม่แน่ไม่แน่ถ้ามีคนติดต่อมาก็แล้วไอ้ผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมก็
ค่ะ
ตามผู้ใหญ่เลยฮะ
ถามว่าขายอะไรคะ
ไม่มีอะไรให้ขายฮะช่วงหน้าจะเป็นพุงก็ได้พุง
ซ่อนรูปซ่อนรูปได้อยู่
พุงพุง
จริงเหรอ
ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อย
อ้าว
firm เท่าไหร่
แล้วสิ่งที่เห็นวันนั้นคือ
วันวันนั้นช่วงนั้นฟิตมากช่วงนี้แบบห่างหายจากการฟิตเนสไป
ก็คือ ก็เลย
<laughs> มันก็เลยอ้วนขึ้นนิดนึงแต่เดี๋ยวจะกลับไปแล้วเดี๋ยวกลับไปเข้าสู่วงวงการกล้าม
ต้องชวนผู้จัดการรถด้วยป่ะคะ
ใช่เพราะว่าพี่เชษอ้วนมากตอนนี้
ตั้งแต่แม่แอร์แล้วทุกคนรู้จักหมดแล้วนะตอนนี้
ใช่พี่แอนพี่แอนสวยอยู่แล้วพี่แอนหุ่นดีฮะใช่
ค่ะ แล้วมีทีคุณพี่แอนเนี่ยไม่ใช่คุณแม่จริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อคือหลายคนแบบเห็นรูปอัพรูปอินสตาแกรมอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเขียนว่าคุณแม่คุณแม่สาวอะไรเงี้ย
ใช่ พี่แอนเป็นแบบเหมือนผู้จัดการแหละแต่เราเรียกคุณแม่เพราะว่ารักเขาเหมือนแม่อะไรเงี้ยใช่ฮะ
รักเหมือนแม่เลย
รักเหมือนแม่เลยเพราะว่าเขาแบบดูแลเราด้วยความรักอะไรเงี้ย
เออค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบม้าเถอะผู้ให้กำเนิด
ไม่ใช่ไม่ใช่หลายคนก็ทักว่าแม่สาวจังอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
อันนี้เคลียร์ไปแม่แม่ตัวจริงก็
ใช่ แม่จริงอยู่บ้านครับแบบพักผ่อนแล้วช่วงนี้ก็ ลูกๆตอบแทนพ่อแม่แล้วให้พ่อแม่พักมากใช่ครับ
ทำงาน อ่ะงานหน้าไปเจอพี่หมีที่ไหนคะพี่หมีโคลามาส
เดี๋ยววันพฤหัสนี้ครับมีเปิดตัว จี เอ็ม เอ็ม แซด นี่
ดับเบิลบอลแซดหรอ
ดา จี เอ็ม เอ็ม แซด นี่กล่องแกมมี่ จี ดี เอช ไปเยอะมากเดี๋ยวไปเจอที่งานนู้นนะ
รับรองฟินนะ
ฟินฮะ
ไปหาให้ครบเจ็ดลูก
อะไรเจ็ดรูปอ่ะ
ดับเบิลบอลแซดครบเจ็ดลูกไง
น้ำมันน้ำมันนี่ จี เอ็ม เอ็ม แซด มุกอะไรของพี่แจ๊คอ่ะ
เขารู้ว่าเป็น
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากครับ
นี่คือวัตถุดิบที่ทุกท่านได้ชมกันไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะเหมือนกับทานบุฟเฟ่ต์ ทุกท่านเป็นที่ระลึกแล้วก็หา โอเค วิธีการทำ นี่นะครับตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่เหมือนอะไรนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ